ขอเลขก่อนนะครับ ตอนนี้ขอเลขก่อนครับ
ไม่ให้เห็นนะครับไม่ให้เห็น เดี๋ยวค่อยดูแล้วค่อยใส่บาตร
ไม่ให้เห็นครับ
ขอเลขขอเลขก่อนขอเลขก่อน
ท่านท่านท่านเขียนให้ไหนท่านอยากเขียนอะไรท่านก็เขียนให้
เดี๋ยวพระใหม่จะเขียนให้
เดี๋ยวผมจะเป็นคนรับเอง
อืม
รางวัลที่หนึ่งเลขท้ายประจำงวดนี้ มาเคยมาตรงๆนะ ผมเคยทำแล้วมาตรงๆจริงๆสามตัวแตกแน่ครับ บุญนะ บุญนำพาครับ
อะยื่นให้แอดชัดแล้ว
อะเดินลงมาเลยทีนี้
สาธุอ้าวใส่บาตรแล้วเราจะมาเปิดกัน
เดินลงมาใส่บาตรลงเดินลง
นะครับ ก็เริ่มพิธีแล้วเนาะบวชแบบบ้านๆนะครับ ข้าวหม้อแกงหม้อแล้วก็ขอบคุณนะ
เลขพระใหม่นี่มักจะแม่นนะ
อ่า ที่ ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ผม เออ เออ ร่วมด้วยช่วยกันครับ คนละเล็กคนละน้อย อ่า เราวานไปข้างหน้า กี่รอบแล้ว ก็เป็นญาติพี่น้องนะครับ คุณยายนะครับ คุณยาย
สิ่ง สิ่งที่สำคัญเลย อย่าลืมเรียกพระใหม่เด้อผมเห็นหลายๆคนนะครับ ที่ลงจากโบสถ์ทีไรที่
กาสะ
วันทามิ ภันเต
วันทามิภันเต
สัพพัง
สัพพัง
อะปะราธัง
อปราทัง
ขะมะถะ
คามะทะ
เม ภันเต
เมภันเต
มะยากะตัง
มายากาตัง
ปุญญัง
ปุญญัง
สามีนา
สามินา
สามีนา
สามินา
อนุโมทิตพัง
อนุโมทิตปัง
สามีนากตัง
สานเมมตัง
ปุญญังไมหัง
ปุญญังไมหัง
ทาตพัง
ทาตปัง
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
ใช่เหรอครับผม
ถึง
เข้าขึ้นกระสอบยังเอาได้เลย
ถึงประตูถึงประตู
อ่ะเออตบข้างบนนะ
ตบถึงเพื่อนเลย
ถึงไหม เออ เอาเออเอารู้ล่วงรู้ล่วงรู้ล่วงครับนี่ครับ ก็ร่วมโปรยทานกับนาคเด้อครับเนาะอืมโมทนาสาธุบุญเด้อครับ เอาเอาเอาเก็บเลย เก็บให้ครบ
เก็บให้ครบทุกบาททุกสตางค์อย่าให้ขาดหาย
อืม สาธุ สาธุเจริญหายภัยไข้เจ็บเงินทองไหลในกายสายสีสายลมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
ครับ ตอนนี้เราพระใหม่ออกมาแล้วครับนี่
ให้หลวงพ่อเปิดบาทให้ก่อนบอหรือว่าเขาจะเปิดเอง
ไม่ยั้งดอกเปิดเปิดเปิดก็ได้ดอก
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
อ่ะรอเลขพระใหม่เด้อ
รอครับ
ก็ใส่บาตรพระใหม่นะครับผม
ทุกคนรอได้ รอเลขพระใหม่เด้อ
เดี๋ยวก่อน บึ๊บ
เลขมงคลเลขมงคล
ใส่บาตรพระใหม่ก่อนครับ ตอนนี้
แอดชัดใส่บาทห้าร้อยบาท
แอดชัด
ใส่บาทห้า
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
เก็บไว้ในกระเป๋าก่อน
สามพันห้า
ก็ในส่วนนั้นก็ขอขอบคุณนะครับ FC ผู้ใหญ่ใจดีใจเศรษฐีทุกท่านก็คือหนึ่งคุณแม่
ครับ แต๋ว
แม่แต๋วหนึ่งนะครับ
เออ
แล้วก็แม่ธรรมดาหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่ได้ร่วมกองบวชในครั้งนี้ ขอบคุณทุก FC ทุกท่านแล้วก็เศรษฐีใจบุญทุกท่าน แล้วก็แม่ใหญ่พ่อใหญ่ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ถือว่า
ทุกทุกๆคนทุกๆคนที่มีส่วนร่วมตรงนี้นะครับ
บุญสำเร็จนะครับ ต่อไปเราก็จะได้ใส่บาตรผ้าใหม่
ครับ
หลังจากใส่บาตรผ้าใหม่แล้วเราต้องมีอะไร
ฮอนแล้ว
โอเคแล้วกันผมจะนำเลิกก่อนแล้วกันครับอาจารย์
มีลุ้นลุ้นลุ้นเลขพระใหม่ลุ้นเลขพระใหม่
ฮอนฮอนแล้วฮอนแล้วใส่ไปเอ่อเปิด
นิมนต์ครับ เปิดครับเปิดครับ
เปิดเออเปิดบาทเลย
บาทเปิดบาท
เปิด
เออ
เปิดบาทรับ
บาท
สาธุ
อ่าบาท
เอออ้าวเดินมาเดินลงมาเดินเดินลงมา
เออสาธุ
อืม
ใส่ในย่ามก็ได้นะครับ
เฮ้
เอา
เดี๋ยวก่อนนะ
แอดชัด
แอดชัดฟังเขาไหม
อนุโมทนาสาธุ
เลข
อือ
เดี๋ยวค่อย
มงคล
หื
ไปเอาครับ
อถวายถวายถวายพระอีกหนึ่งหนึ่งองค์
ฮะ ถวายก่อนบ่ก่อนลง
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วเขียนเลขก่อนว่างั้นขอเลข
เขียนเลขก่อนเพิ่นบอกว่า
ขอ
ก่อน
ขอเลข
เลขก่อนนะครับ
เอออ่าไม่ให้เห็นนะครับไม่ให้เห็น
ตอนนี้ขอเลขก่อนครับ
ไม่
เดี๋ยวค่อย
ไม่ให้
ให้เห็น
เดี๋ยวค่อยใส่บาตร
เห็นครับ
ขอเลขขอเลขก่อนขอเลขก่อน
ท่านถ้าท่านเขียนอะไรท่านอยากเขียนอะไรท่านก็เขียนให้
อยากอยากเขียนอะไร
เดี๋ยวพระใหม่จะเขียนให้
เดี๋ยวผมจะเป็นคนรับเอง
อืม
หลับตาเขียนเลย
รางวัลที่หนึ่งเลขท้ายประจำงวดนี้
ครับ
มาเคยมาตรงๆนะ ผมเคยทำแล้วมาตรงๆจริงๆ
ครับ
สามตัวแตกแน่ครับ
สามตัวแตกสามตัวแตก
บุญ นะบุญนำพาครับ
อ่ะยื่นให้แอดชัดแล้ว
เลขพระใหม่
อ่ะเดินลงมาเลย
ส
เลขพระใหม่
ทีนี้
าธุอ้าวใส่บาตร
ถูกเดี๋ยวเดี๋ยว
เดินลงมาใส่บาตรลงเดินลงมาเลยเดินลงมาเดินลงมาเลย
แล้วเราจะมาเปิดกัน อ่า ใส่บาตรแล้วเราจะมาเปิดกันอ้าว
พระพระพระเดินมา
ถ้าเดินมาเดินลงเลย เออเออ
เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว
ถ้าแต่อ้าวใส่บาตรเออ
มาเด้อเอาใส่บาตรใส่บาตร
แถวใส่บาตร
ใส่บาตรพระนะครับ ใส่บาตรพระเออ
เออขอบคุณครับ
ทุกคนได้บุญได้
ทุกคนในบุญเด้อ
ได้บุญได้กุศลด้วยกันนะ
บุญร่วมกันบุญร่วมกัน
อ้าวอ้าว ใส่ย่ามก็ได้นะครับนะ
สาธุอาจารย์ชุบ
เอา อาบาทพระไม้ครับมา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 รวมบุญครับผม
สำเร็จบุญสำเร็จใส่บาตรพระใหม่นะครับ เลขพระใหม่
ฝากถือให้หน่อย
อาจเปิดเผยความลับ
มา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 เข้ามาพระใหม่มาทางนี้
มาแล้วพระอันนี้เรื่องของพระพระเข้าร่มก่อนเลยครับ
เลย
พระเข้าร่มนิมนต์ครับ
พระเข้าร่มมีมนต์เข้าร่มก่อนครับ
นิมนต์แล้วพระอยู่ตรงนู้นอาจจะคุยอะไรกับญาติพี่น้อง
เอออยากจะถ่ายรูปก็ถ่ายไปอ่ะถ่ายรูปใคร
ของดีเราอยู่ในนี่
ครับ
อยากถ่ายก็ถ่ายไป
มาแล้ว
ถ้าใครอยากถ่ายรูปก็ถ่ายไปทาง
อันนี้ใคร
เขียนตัว
นี้เด้อเออ
นะเออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยถ่ายอันอันนี้อะไรนี่
อะไรเลขอะไรนะครับ มาติดตามกันนะครับพ่อแม่พี่น้องนะ
อันนี้ของไอ้ร้อยซับ
อ้าวมาลอตเตอรี่ก็มารอเลย
ครับทุกผู้ทุกคน อ้าวลอตเตอรี่เราขายเลยว่าสัตว์
ถ้าตรงนะถ้ามีนะให้ผมเลย
อ้าวมีแล้วให้ให้ให้แอดชัดเลยคนแรก
เออ ให้ผมเลย
อย่าด่า
มาเลย
เลขพระใหม่
อย่าว่ากันนะ รอคอยกันทั้งประเทศ
เพราะว่าเปิดทีไรออกทุกที
ครับ ทุกครั้งเลยผมบวชผมได้บวชมาหลายโอหลายรูปแล้ว
ทุกครั้ง
หลายองค์แล้ว
เออ
ข้างในล่ะข้างหัวแล้วเดี๋ยวผมดูก่อนนะ
ผมไปขอเลขหลายรูปแล้วว่างั้น พระบวชใหม่ที่ไหนแอดชัดไปทันที
ไปทันที
ใช่กับงานอันนี้งานมงคล
อ่าเพราะว่าแอดชัดบอกว่าผมได้ดวงพวกนี้มาสามตัวติดๆแล้ว
เพราะว่า ใช่ เอา
งวดนี้ไม่แน่มานนเปิด
สามสองหนึ่ง
เปิด
เทิมเดิม
ฮึบ
เทิมเดิมเอ้
เอ้
โอ้โห
ย
อะไรนี่
เวลานะ
เก้าเจ็ดเจ็ด
เจ็ด
ไม่เขาไม่ให้พูด
เก้า
ดูเอาดูเอา
ให้ดูเอาใช่ไหม
ให้ดู
เอาให้ดูเอาอย่างนั้นเอาไม่พูดไม่
มีไหม
เอาเร็ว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 ใส่รถตรีเร็วเร็วเร็วใครจะเอาเร็ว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 
พูด เอาไม่พูดรีบแคปรีบแคป
มีจ้าเก้าเจ็ดเจ็ด
อ้าวเอาไว้ผมครับหนึ่งใบอ่าหนึ่งคู่เลย
สามศูนย์
มีถ้ามีเอามานะ
สามศูนย์กับ สามเก้าเอา
แต่ส่วน
บ่ได้บอกได้อกระซิบซื้อๆ
แต่ส่วนมากเขาจะให้แค่สามตัวนะ
กระซิบก่อน เกาเจ็ด
ส่วน้มากเขาจะให้แค่สามตัว
กระซิบซื้อๆบ่ได้บอกครับผมกระซิบซื้อ
แต่นี่คือของแถม
เอาเลยเอาไปทั้งหมดนั่นแหล
พูดเอา
ตรงกับเด็กกล้วยไงนี่
ะอ้าวสาธุ
ฮะ
กล้วย
สาธ
ส่งกับเลข
ๆด้วย
ุ
กล้วยอีกไหน คุณพี่เห็นกล้วยบอก
ตรงกันเลยเหรอ
เอาเอาเอาคุณพี่ถือถือ
ใครเห็นเรื่องกล้วย
เอาเอาเอาคุณพี่ถือ เอาคุณแม่คุณแม่
เอาละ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 
เอายายคุณยายถือให้หน่อย
เอาเลขกล้วย
งานนี้เอาละ
คุณยายถอย
มีอีกเลขกล้วยมีอีก
โตกับฮะบอก
ไอ้
เอาไปไปเอาไปเลขกล้วยคุณไปไปยายเอา
อันยัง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 
โอ้คือชัดแท้
เจ็ด
เจ็ดห้า
โอ้
ชัดได้เนี่ย
อย่ายึดห้า
โห
คนเขียนไว้อ่ะ
เอาเอายายหันไปให้เขาดูกล้องหน่อย
คือ
หันหันหันอัน
ไม่
ตัวไหน
เจ็ดเจ็ดห้า
ย่ายไหนไหนเอามานี่อยู่กับย่ายไหนนี่
เออเจ็ดเจ็ดห้าตังเลย
เจ็ดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้เขียนเด้ออีพออีแม่มีบอเจ็ดเจ็ด
มันขึ้นเองบ่ย่าย
เออเอง
ห้า
โอ
อัน้นี้คอยเบิ่งไง
ฮะคือเบิ่ง
จนจนว่าเบิ่งลำไปลำมาว่ะ
มันค่อยขึ้นค่อยขึ้นจังซี่บ่ มันค่อยขึ้นบ่
เออ
ตัวไหนนะยาย
นี่
ยายเพิ่นว่าเลขมันขึ้นอีหยังดอกผมก็บ่ฮู้นี่
ยายว่าหยังยาย
เอายายเบาดังๆนะเห็นตัวไหนนั่น
ยายยายยายว่าหยังยายยาย
เห็นตัวใดเห็นตัวไหน
ยายเห็นตัวไหน
ตอนนี้เด้อสามเจ็ดห้า
ครับ
เอ
ตัวไหน อีกอีกคนหนึงยาย
อ
พอแล้ว
ผมบ่ได้ยิน
มาแล้วครับ
หูบ่ดี ครับ เลขเด็ดพระใหม่ ออกมาแล้วครับ เลขเด็ดพระใหม่ ออกมาแล้วครับปลิ้ว
ภาพคนบ่หูเรื่องน้ำเลย
บวชอาจารย์โชค
อืมครับ
อืม บอกว่าเขาบอกว่าฝากให้ FC ด้วย
อืมอืม
ได้ยินไหม
อืม
เขามีเลขเด็ดมาให้
อืม
อยากรู้ไหม
ครับเฮ้ยตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลย
ครับ
เอา
เฮ้ยอุ้ยไม่บอกให้ดูเอาเอง
เอาดูเอาดูเอาดูเอา
ดูเอาเองดูเอาเอง
ไม่พูดไม่พูด
ชัดไหม
ชัดเจน
ไม่พูด ไม่พูดไม่พูด
ชัดเจน ชัดเจน ไม่พูดแล้ว ชัดเจนมาก อืมชัดเจนมาก ชัดเจนมากเรียกพระใหม่ชัดเจนมาก
อืม สวยเนาะ
สาธุ สาธุ สาธุ
อ่า
สาธุเรียกพระใหม่สวยมาก สวยมาก
ได้ทุกคนเลยเนาะ
สวยมาก สวยมาก.